ชูบ่ได้บอกป้าว่าอยู่
สวัสดีจ้าทุกคน เออบ่แม่นอีว่า
ไปถามว่า
อาย สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้กลางเว้นบ่ได้มาพี่น้องจ้า
เอ้ย
พอให้แท็กเพิ่นไปเวียกเพิ่นเฮาอยู่เถียงเบิดมื้อเลยลูกชายก็บ่อยู่
ข่อยมาอีกแล้วเนย ข่อยมาอีกแล้วได้อย่ามานอนมือปิดตาให้เบิ่งเด้อ
ใช่ไป ซอยเวียกอ้าย
น้อย
อย่ามานอนมือปิดตาค่ะ
ยายจ่อยเอ้ยกินข้าวแลงกับหยัง อ้าวมามื้อนี้ท่านกินข้าวเฮ้ย
สบายดีพี่น้องให้กินหยังใช่ละเฮ้ย
มาเมื่อวานนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
ตื่นอยู่บ่
อ่าท่านได้กินหอตีมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ อ ฮามเอ้ย โอ้ยสั่งเด้
น้อย
นอนน่ะเอามือขึ้นมาปิดหน้าปิดตา
กินเลยแหละ
ปิดไว้
อืมปิดไว้
กินนะแม่พอหนึ่งกล้วยนะ
โอ้เราเลยหนึ่งกล้วยมาให้กูกินได้ไหม
อืม
กินได้เอ้ยเอ้ยกิน
อืม
มาอีกแล้วจ้า
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
โอ้ยเกือบกับบ่ใส่มามื้อนี้
เออสั่งมาใส่ลูกนี่
มื้อใดมันสิใส่
มันมาใส่บ่
เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ใส่
อ้าวเออแม่นได้นมซื้อไปใส่
โอ้ยเอามือปิดตาค่ะมื้อนี้
<laughs>
เอ้ยนอนเลย
อ่าคือใส่ถุงอันนี้บัดนี้
นอนพังเขาเปิดอันตีบ่เนาะ
มันเหลื่อมแห้งบ่จังใส่
มันเหลือม
สบายดีพี่น้องพุ่น
โอ้ยตอนนี้ก็ยังแนมแนมบ่ได้
นอนพังเขาเปิดตู้พุ่นได้นี่นะ
หาย
โอ้ยแหงกระมวน แต่ว่าใหญ่มากชวนมาห้ามเปิดแต่ว่า ตอนบ่มีลูกเปิดบ่ได้ได้แม่หายังคุ้ม
เออ บ่ต้องส่วนมันก็ได้
อืม
เฮ้ย
นอนจึงนอน
น่ะ
อืม
อืม
น่ะ ยาเทศมาบ่ได้ให้เลยคืนนี้ว่าซั่นคนหลายสวย
เบิ่งทางนั้นก่อนเขาเฮ็ดหยังกัน
ๆมักคนหลายเนาะ
มื้ออื่นเตรียมพี่น้อง แต่ว่าคลิปเราน่ะสิลงตอนดึกได้บ่หรือแนวใดพี่น้องเมื่อคืนก็จังจนสี่ทุ่มจังลงแล้วเนาะ
ว่าเมื่อนั้นแม่ไป ไปแต่เช้ามื้ออื่น
ไผอะน่ะ ตาอ้อยบ่ โอ้ เผาเป็ดบ่
มานะแม่เจ้
เป็ดกับหยัง
กับไก่บ่
เป็ดกับไก่
เออ
อื
กับไก่
ม พอนางดีดเผาเป็ดซอยงานเตรียมมื้ออื่นพี่น้อง ผูกแขนออกแต่กรรม น้องน้ำกับน้องเหนือ เป็ดจักโตตาอ้อย
เป็ดสอง
อืม
ไก่สามบ่
โอ้ <coughs> โอ้กำลังคั่วกันอยู่ อึบ ปลาเป็ดสองไก่สามซะบ่ ก้อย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 ขนาดกระสูงแต่ว่า อ่อนเนียนๆอยู่
โอ้ยอย่ามากินทางนี้เลยค่ะ หมู
<laughs> ป๊าด สะมาโตใหญ่แท้เป็ดน่ะ
เป็ดปีที่แล้วนี่
ตาที่เป็ดเฒ่าบ่สูบ่
เป็ดปีแล้วพันเถานะ
อื
ตัวนั้นยังน้อยได้มีตัวนี้แหละใหญ่
ม เฮาย่างไปนี่ได้อยู่สุ
ฮะไป
ย่างไปนี่ได้อยู่
เออไปคะแนนสิอย่าเหยียบเด้อบางนี่อย่าเหยียบเด้อสนตัวน่ะ
มัน บ่
พี่มาทางพี่ก็ได้พี่ไปขางพี่
อันเฮาบ่มั่นใจซันเจ้า คันเฮาจ่อยก็อยู่ <laughs> เฮาก็ตุ้ยอยู่เลย
อืมไป
ไปไสก็ยากยังว่า ยากนำตัวเองตุ้ยนี่
ส่ง ส่งไก่ควร
โอ้ย มันบอกยากให้บอกปากเจ้าของนี่ เห็นหยังกินถื่นลง หึ เฮ้อ
นี่คือแสบอยู่เสียบ่แสบอยู่เสีย
แซ่บ
ฟ้ามันบ่มีบ่จังเอาอันนี้มาโกะ
บ่มีค่าหมอสามสิบสี่สิบปีแหละ
แหม
หมอตะกี้หมอไทยนะหูบ่มีครูนะ บ่ค่อยจะครูบ่ได้
อืม
ไป
อันนี้ไก่ควันบ่ดอง
ไก่กวน
อ๋อ มีแต่เป็ดกับไก่นี่แต่ว่ายายจอย
อืม
บ่ได้ปลาก็บ่ได้เอา <laughs> ตอนนี้แล้ว
ให้เฮ็ดหยังซอยนั่นแหละนี่หึ
ว่า ผักหนูได้สิได้ก็เฮ็ด
ผักบ่
เอา
หรือแนวใด
เฮาเฮ็ดไว้บ่มันก็ต้มบ่
บ่เฮา
ต้มไว้โลด
อืม
มื้ออื่นเราก็ปรุงเอา
นั่นแหละ
ต้มอันนี้
ต้มบ่ต้องปรุง
คามันนี้
ต้มเราสิต้มหั้นแหละ แล้วก็ซี้นมันน่ะเราซอยเข้าตู้ไว้โลด
เออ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 
มื้ออื่นเราก็ลวนแล้วลวก ลวนเอาแล้วก็ลาบ
เออ ว่าบ่ต้องปิ้งก็ได้บ่
บ่ปิ้ง คั่วเอาโลด เราซอยน้อยน้อยน้อยเข้าตู้ไว้
อืม
มื้ออื่นเราก็คั่วเอาโลด
หัวสบายเนาะ
มันจะง่ายบ่
แม่น
ผักตึกเลย
มีบ่บักกอกค่ะ
มาพอบ่มี
แต่ก็มักนาวเขาได้จ้ะ
อีลอย ลอยเอ้ย กระถิน ขึ้นมานี่แน่ลูก มาจับกล้องให้แม่นี่สิพักอันนี้ซอย เอ้า หมอนี่ก็ได้ เออ ก็แม่สิซอยนั่นแหละ
บ่มีผู้ซอย
อ่ะ
<laughs> ให้แม่เจ้าซอย
อ้าว อย่าไปจับทางนั้นติ
อ่า
มันมั่วน่ะจับเด้อ
อืม
เอาไปได้ต่อทางนั้นน่ะ
อืมได้ได้กูฮักได้กูค้าง
เสียงฮัก
มึงลูกค้างมาน่ะ
อืม
สองโตสามโต
ว้าเนาะ อยู่เรือนเราก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดมีแต่พอดีแท็กเฮ็ด
จักโต
บ่
แต่บ่อันนี้สองสะอะไรก็ไก่สามโตบ่
อืม
เป็ดสามโต
คือบ่ได้ล้างซะก่อนบ่เออเฮาอันชั่วออกซะก่อนบ่จังว่า
เจ้ามาบังกล้อง
อันเดียวเยอะเบิ่งเอาอันนี้ซะก่อน
มีแต่พ่อบักหำเฮ็ด
เอาเกลือซะซะก่อน
เฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะ
แช่น้ำเกลือซะก่อน
เป็นไก่เป็นปลาคือกันมีแต่เพิ่นได้เฮ็ด
หัวสิ
เฮาอะเออมีแต่ปรุงซื่อๆเด้เฮา
อืม
อันนี้อิหยังเลยนะ
ไก่
เอาใส่นำกันได้บ่นี่
เออไก่เนาะไก่มันบ่แม่นเป็ด
เป็นลาบก็สั่งอยู่ เพราะว่า
ไก่มันบ่แม่นเป็ดได้น่ะ
บ่เป็ดไก่ก็ลาบด้วยกันก็ได้เดี๋ยว
เฮ้ยมาซอยไหมเฮ้ยดำ
เออ
ซอยอันซีดมันออกเลยเอาใบลาบไปได้ซีดมันน่ะ
ไป ไปให้ดำ
กระดูกมันน่ะต้มไว้ปรุงมื้ออื่น
อันนั้น
เพียงได้จากมันมีบ่
แกงอันนะว่าหรือต้ม
แกง
กระดูกมันได้
เออ
เออ
แกงแล้ว
มีบักหุ่งบ่
มี หุง
ผักบักหุ่ง
มักผัก มักผักว่าคันบ่มี
ห้ามหูห้าม
เขาเขาดองลืมก่อน ใส่บักหุงรสบักหุงมีอยู่ตู้เย็นถูก
เออ ใส่เลยนะเออคันเราบ่เอามา
ท่านสิแกงแต่มันโลดบ่มีผักเหมือนนะ บ่แซ่บเด้
บักหุงใส่บักหุงรส
มีผักซีผักบัวหลายๆน่ะคืออยู่แกง
โอ้ยคันแกงใส่หม้อมันหักแซ่บเบิดนะ
ก็มันชัวอันนั้นนะวะ
ก็แน่ใช่ขาดแป้งนัว ถ้าขาดตัวไหนเองบ่แกงนะเองจี่กินได้เอง
อืม กันบ่ใส่นะบ่
ว้ายบ่ใส่แป้งนัวบ่ได้
ต่างไม่มีต่างเอาลูกลูกกาขึ้นมาเลย ไปนั่งลูกกา หน้ามันก็มัน แม่บ่น้ำเลยเลย
เคียงก็เอายามาตั้งพี่เหยเคียงนะเออ มันนานๆเคียงซองอัน
มาผ่าอีกก่อน
กินได้เฮ้ยบัน
ห่วยเขาสิกินอะไรเขา
บ่ที่ซอยก็เอามีดแหละซอย
เขาสิกินหยังซะมื้อแลงมันทันกินของเขาซะ
เฮ้อ
แล้วแต่ชุมเจ้าได้
เฮาหมดแล้วบ่สะน่ะเขียดน่ะ
กินหยังก็กินกันโลดได้
เมื่อแล้วเขียด
ชูเฮาบ่ได้มากินข้าวแลงนำได้
อืม
กินมาแล้วเลย
กินแล้ว
โอ้ยเองกินได้ตัวนั้นน่ะนะ น่ะตัวนั้นน่ะ
ปิ้งเอาอันนั้นเลยปิ้งเอาตับมันนั่นเลยมากิน
อืม ปิ้ง
เขากินแบ้ชูเฮานะ
มาย่างอันนี้
โอ้
อันเฮาบ่ได้กินน้ำเขาดอกเฮาบ่กินข้าวแลงสองสามมื้อแล้ว
เอาอันน่ะเออเอาตับมันน่ะมาปิ้งเท่านั้นแหละกินพอได้
ห่วยบ่กินเขาได้สิได้
เออมันบ่
ตายตับบ่
ไตมันเอาไว้ละ
บ่เอาแต่ตับบ่
เออ
แล้วยังยังสะท้อนยังตับมัน
ไปเอาอันน่ะเอา
มันหมดแล้ว เอานี่เอาเอา
เอามาเอามาเคียงน่ะข้างบ่ใส่น่ะเอามาล้างมาเอง
หึ
เองสิเฮ็ดนะ
อ่ะอ่ะอ่ะอืม กินไปโลด
จัดการ
จักตัว
ซอยกันจังแล้วไว้
เป็นคือกันเฮ้ย
ซอยกัน
ดาวคือเขามาเหิง
มันไปยัง
เอาไข่
โอ้ไปซื้อไข่บ่
ลาอยู่ใกล้ฮะลูก
ลืมเฮ้ย
ไปซื้อไข่ท่านบ่บ่อยผู้
อันเมื่อลายหลอกกับมันลืมเฮ้ยเลยคือพ่อออกไปแล้วข้ามมืดมาผ่านว่ายังไข่
มีดแม่ไปเลย
มีดบ่เท่านี้บ่
นี่ ยังอยู่ที่บ่เท่าไหร่
อยู่ในสายลอยหามา
ป้าอะไรบ่มีวะ
หามีดนะเธอเจ๋นะ
ได้อันถวยมาอีกในมาใส่เครื่องในมันนี่
จักนาทีแม่
หมอ นี่ได้หมอหมอนี่ได้แค่เจ้านะซะทอด
นะ เอาเจ้ามาสิ
นี่หมอทั้งหลัง นี่หมอนี่ทั้งเจ้า
อีแม่เอาจักนาที
แต่นาทีเอา
หายไปเลยลูก
เอาเอาเอา
เดี๋ยวสิลงไปอุ้มบักเนื้อเองมันมันตื่นนี่
ไปยองมันโหลดดีกว่า
หายอยู่บ่มื้อนี้กลางเว้น
บ่ได้
อืมเมื่อคืนนี่เด้
ฮู้ อันนั้นยามกลางเว้นน่ะ
ก็คืนนี่ก็บ่ได้หายปานใด
กลางคืนก็ไห้ก็บ่ได้
มันคือคือมื้อน่ะ
จั่น
จิบและผักเนาะแม่
เฮิง
อืม หั้นแหล้วเราว่ามันเมื่อยแล้วจับมันนอนแข้งนำ มันเมื่อยได้เด็กน้อยนอนข้างเดียวนอนหงายน่ะ
แม่ เออ
มันนอนแข้งเองมันก็เป็น
เราจับนอนแข้งนำ
มันเขียนเองมัน
นอนแข้งแล้วเป็นตาตีกันเนาะ
เออลำบ้อมอยู่นะ
เนาะ เออละ ละป้อมอยู่
สั่งคือหยังนี่
นอนหงายบ่ปานใดนอนแข้งน่ะเป็นตาอยากตีหยังวะ
หาก หากนอนแข้งน่ะมันก็สิลอยแล้วเราก็สิปีนเพิ่นขึ้นมาเด้
มันก็สิคือกันกับผู้ใหญ่แหละคันว่าแนวนั้นเนาะ
โอ้ยมันก็คือกันแหละเนาะ
เห็นว่าผู้ใหญ่ก็เนาะนอน
อือ
ท่าเดียวมันก็สินอนได้
เคี้ยว
อืม
บักเติ้นเด้เราจับ
อยู่เอิกอันเนยอีกได้
อุ๊ยตายๆแล้ว
นอนแข้งแต่อยู่โรงพยาบาล
เบิ่งๆๆน้ำสิลวก
โอ้ยน้ำลูกลูกลูกหลานเด้อ
ลวกๆหลาน
บ่ได้เฮ็ดอีกจังได้ อันน่ะได้อันนี้นะ อยู่เอิกอันเนยวังได้นี่
อืม
เป็นเก่ง
เนยเอาไปตามมาเดี๋ยวนะ
แค่ละตับมันเดือดจะปี
นี่เด้เองเสียบอก
ร้อยร้อยร้อยขุบ
ไอ้สะดองปี
ร้อย
กินนะ ไตมันน่ะไว้ละไตมันน่ะจับมันกินแล้วเนาะ
เอาแต่ตับมัน
แม่ ทำนี่ผักเนาะ
จักหมดหน้าที่แล้ว
ทิป
อะตื้อตีนเป็ดพี่น้อง
แล้ว
มันจังบอกให้กันแนวนี้อันนี้
เพื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยคั่วเป็ดสองโตวก็แล้วพี่น้องซอยสองโตวพี่น้องครั้งแรกที่เราเฮ็ดพี่น้องจ้าเจ๊ดำก็
เออ สีเป็ดแต่ตัวนี้ได้หลาย
ซอยแล้วไก่สามโตวพี่น้องมาผัก
ตัวสาม ตัวนี้นะสองตัว
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โธ
ไก่ก็แล้ว มาผักเป็ดอีกพี่น้องเอ้ย
มันตัวให่ญ่เนาะ
ที่ไหนนะ
มันจากว่าสีมัน
สังเกตมือครั้งแรกพี่น้องที่เราเฮ็ด
เจซ้ายสุดยอดสุดยอด
คั่วเป็ดสองโตวตัวบักใหญ่แล้วเสยซอยอีก
เคยเห็นนักเถื่อ
อู้ยคันบ่แพงบักเหนือนี่บ่ได้เฮ็ดได้คันบ่แพงบักเหนือนี่ได้
โอ้บ่แม่นบ่มา
เจ็บแอวจนว่าแอวสิขาด โกะๆๆๆ มาบ่แม่น โอ๊ยๆๆหนาวมึงโอ๊ยกูเซหนาวมึง โอ๊ย
มามาตัวใดก็ยังบ่แม่นมาตัวใดก็ยังบ่แม่น
อือ
กระดูกมันในป้ามันอย่างอย่างหนักขาวลูก
เซ เซ
เอาอันนั้นก่อน
มันก็เกินไปได้แม่น้องเทนนี่
อืม
แล้วเป็ดสองสองตัวไก่สามตัวยังบ่มาอยู่บ่
ยังบ่เห็นหน้าเห็นตาอยู่
บัก เซ เป็ดตัวบักใหญ่หนึ่งได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจ๊ดำสิอั่นปิ้งหัวทาบีไว้ ท่าหัวหน้าหัวหน้าสิมาอยู่บ่มื้อนี้ แม่นมันนอนตดแล้วบ่
บ่แม่นเฮ้ยตีนเป็ดคือบ่ให้กัน
ไปนางมาสามทุ่มกว่าพี่น้อง
อืม
มาตั้งแต่ทุ่มกว่า
สบายดีเด้อพี่น้อง
มีเป็ดมี
อืม
เตรียมงานพี่น้องเอ้ย
ไก่มีหมูพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้
เจดำกับเจทรายจัดการให้ขอบใจหลายๆที่มาซอย
ล้างก่อน
อันบ่ได้คิดว่าสิได้มาอั่น
อืม
อ่าคั่วเป็ดพี่น้อง <laughs> มาว่าเห็นก็เฮ็ดกันง่อมๆอยู่สองเฒ่า บ่าวดาวเพิ่นแล่นเอาสิ่งของ เอานั่นเอานี่
เอา ลกคนให้แล้วแล้วเอาไป
อืม โอ้ย โลกคนเป็ดบ่อยากเว้า
เห็นเนี่ย
อืม
เป็ดแต่ต้องใหญ่ต้องเข่าจึงสิง่าย
ไก่ เออ
ถ้าพวกน้อยๆนะปู้ยลกแล้วเพราะว่าคนเพิ่นน่ะ
เออ
กำลังส่งคนบัวนะ
ขยะอยู่
ไก่สามตัวเป็ดสองตัว เฮ้อให้ว่าป้าปากขึ้นละ <laughs> กำลังสิปิ้งอั่นหัวทาบีพี่น้อง แต่ว่านมแม่นมก็ยังบ่ทันมาสามทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง กับบ่าวบอยบ่าวบอยย้านบ่ได้มาอยู่ดึกปานนี้แหละ
อืม
มาก็มาแต่แม่นมเด้อ
แม่นกก็ซะเอื้อยนะ
เออ แม่น เดี๋ยวลงไปหาบักน้อยๆก่อนพี่น้อง ล้างมือกันใส่สไลด์สองอันยังคาวอยู่
อ้าว
มีสัญญาณบ่ล่ะป้าน้องเนยสิหลับแหละ
นะเดี๋ยวที่
บ่อ้าวคือบ่ลงไปนอนเผาน้อง
เอาแหละม้วนเห็ดเอาบีหนึ่งก็ได้อีกเลย
ฮะ บ้า มันมันลงในหม้อแกงบ่หม้ออันนั้นน่ะ
โอ้ยอย่าลงตารางนะเด็กเขาลงน้ำหมอเก่ง
บ่แม่นหม้อน่ะหม้ออยู่ในอันตัวมีหัวน่ะบ่ได้อยู่ในขัน
นอน
เออ
บอนเพิ่นนอน
อันนี้หม้องนอนน่ะ
นอนเพิ่น
เออ
โอ้มีบีเดียวในโน่อีหนึ่ง
มีใหญ่ๆหั้นนะดำสงสัยเริ่มหิวแล้ว
อีโต้งไงหรอบ่
โอ้ยหลับเลย
โอ้ย แม่กำลังปั๊มนมเวียน
สภาพไม่พูดก็พอตื่นไหม
อืม
เอานมมาพร้อมก่อน
พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นตีงอยู่น่ะ ดีมาก
อืม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีป่าลุง